คลิปดูโซโหเหรอครับ
คลิป SoHo ไปดูดปากสาวที่เกาหลีอ่ะไอตรงหลังเวที
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยภาพลื่นขึ้นนะเนี่ย
ภาพ
บ้านอ่ะ
แต่ผมไม่ภาพไม่ชอบภาพมันเลยว่ะ
โหภาพมันดินน้ำมันมากเลยอ่ะผมต้องปรับโลไม่ได้นะเนี่ย
เราอยู่ชมรมเดียวกันไง
ชมรมเดียวกันเหรอ
ใช่มึงเป็นหัวหน้าชมรมใช่ไหม
อาต้าแม่งเลย
ใช่กูเป็นชมรมคนรักเดดบายหัวหน้าชมรมเฮ้ยภาพลื่นขึ้นนะเนี่ยกูว่ากูไม่ได้รู้สึกเอาเองนะเว้ย
เอาตัวอะไร
ใช่เหรอ
เออ
มันทาจาระบีหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ลื่น
แล้วไอ้เกมนั้นลื่นไหมไอ้เกมไอ้หย่อยอ่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่ามันปรับ FPS ในเกมได้ป่าวะ
ไม่ใช่ไอ้เกมไอ้หย่อยลื่นไหมเกมหย่อยอ่ะ
ไอเกมก็ไอหย่อยก็ลื่น
ไม่คือจานเล่น 60 มาตลอด
อ้าวไอ้ปลาเผาเล่นไม้บ้านฟ้าแล้วเฮ้ยไมเคิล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 นะ
ไอเบนซ์มันปรับ FPS ได้แล้วนะในเกมอ่ะมึงเห็นยัง
เห็นแล้วเขาก็อัปเดตมาเกมปีมันก็ใช้เวลาแค่7 ปีเอง
ไอเหี้ยมันลื่นปื้ดเลยว่ะมันลื่นปื้ดเกมมันก็ใส่ใจเกมมันก็ใส่ใจเกมมันก็ใส่ใจ
มันก็ใช้เวลาแค่7 ปีเท่านั้นแหละเออ
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วผมมาแล้วผม standby แล้วเนี่ย
standby อะไร
อะไรพวกไม่คุยกับพวกคอมช้า
อยู่กูอยู่กู
เออ ไอพวกคอมช้าไม่อยากคุยด้วยว่ะ
ไอ้พวกคอมที่มันเล่นเล่นเกมบางเกมไม่ได้แล้วกระตุกอ่ะไม่อยากคุยด้วย
เออ
ไอ้นี่ตายกูเลยไอ้นี่ตายกูเลย
เออ จริง
จริง
คือเล่นลื่นแต่ stream กระตุกก็ถือว่ากระตุกใช่ป่ะพี่เบน
เฮ้ยเอาอะไรนะไปให้มันดูดทำไมอ่ะ
ก็ถือว่าก็ถูก
นับรวมหมดนับรวมหมด
ไอ้ปลาเผาไปให้มันดูดทำไมวะ
เหมารวมเหมารวมเลย
ไอปลาเผามันเป็นปะวะ
โอ้โหกูสาวนแบบฟรีๆ
มันก็เล่นไปมันก็ฮิวของมันอยู่
ไอปลาเผาคือใครเป็น
ไอ้ปลาเผาคือใคร
เด็กมึงเหรอ
ไม่ใช่รู้จักแต่ปอกุ้งเผา
ไอ้เนี่ย
แล้วมันตามใครมาวะ
โดนกูเลยนี่หว่ามึงอะ
เจมึงแต่งตัว
ภาพลื่นปื้ดเลยว่ะ
รสนิยมพี่อะไรเนี่ยฮะ
รสนิยมกูวัยรุ่นเดินสยามสไตล์มอริชี่ไง
<laughs>
เฮ้ยเฮียเบนซ์มันหันฟาก
เฮ้ย
ไอเฮียมันหันฟากไง แป๊บนึงนะผมอ่านไม่ทัน
ไล่ไข่วะเนี่ย
กูไม่เก็บแมงมุมมันเก็บแมงมุมจากไอปลาเผาเก็บแมงมุมแล้วหันฟากเลยโอ้โอเคชัดเจน
เฮ้ยมันไปเก็บแมงมุมจริงว่ะ เก็บจากไหนจาน
เก็บจากไอปลาเผาอยู่ซ้ายล่าง
เล่น Y8 ยังกระตุกใช่เหรอเจมึงเล่น
กระทืบเครื่อง
Y8 ยังกระตุกอีกเหรอ
Y8 คืออะไร
อ้าว <laughs> ไม่เคยเล่นเหรอเกมเว็บอะ
Y8 กูเคยเล่นแต่ไอเกมคนป่าไงที่มันถือปืนอ่ะนายพรานอ่ะ
ไล่ไข่อ่ะ
ใช่เหรอ ที่ต
ผมว่ามันไปเก็บแมงมุมแน่เลยว่ะ
อนเกมมันจบ
สองตัวแล้วจาน
มันเก็บเต็มแล้วมันเก็บเต็มแล้ว
สองตัวไม่สองก็สามแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยลำบากกูแล้วทีเนี้ย
หยุดแม่ มึงเอาไปก่อนเลยแมงมุมหมอไอสัตว์
ผมรู้จักแต่ RO89 ครับผม Y8 Y9 ผมไม่รู้จักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเคยเล่นไหม RO89
ไม่
ตำนานจัดเลยนะถ้ามึงรู้จักอ่ะ
แปลก
สวัสดีครับคุณ MB จานเคยเล่น Dead by เซิร์ฟเยอรมันเคยมันจะไปยากอะไร เซิร์ฟเยอรมันก็เหมือนเซิร์ฟไทยนั่นแหละแค่ lag กว่า ปั่นซ้ายล่าง
ปั่นเลยอยู่กับผม
ได้กินพิซซ่า SoHo อย่างกินแล้วหน้ากุ้งเต้นอร่อยมากบอก แต่ผมว่ามันเหม็นเครื่องลาบไปหน่อย แล้วพี่เอกเม้มเกิน
ทิ้งกันแล้ว
อ้าวแล้วกูโดนเสียบแล้วจังหวะน่ะ
มันไปซ้ายล่างไปซ้ายล่าง
เฮ้ย
เฮีย
มึงจะโดนเสียบเลยเหรอ
เร็วเหลือกี่
มันเดินไว
มันอยู่ตรงซ้ายล่าง
เครื่อง
มากนะมันเก็บแมงมุม3แล้วนะ
โอ้โหมันมาหาไอ้นี่เจอตลอดเลยเฮ้ยว่าแปลกละไอ้ปลาเผามึงไหวปะเนี่ย
สามตัวแล้ว
เอามันก็ปั่นไฟของมันอยู่เจมจุติร้อยนะอย่าไปอย่าดูหมิ่นมัน
โอ้โหมันจุติร้อยแต่มันแจกแมงมุมทุกดอกแล้วบอกว่าจุติร้อย
แล้วมันอยู่ไหนวะน่ะอ๋อบ้านฟ้าบ้านฟ้า
มันตีไปแล้วนะไม่ใช่มั้งมันตีไปแล้วนะตีไอ้ปลาเผาแล้ว
มันไล่อยู่บ้านฟ้า
ระเบิดประทุระเบิดประทุระเบิดประทุ
ไม่ทำไมมันไม่มีสิทธิ์ไหนวะ ทิงเกอร์เลอร์เหรอ ขอบคุณดากอนซีโร่ครับ50อ๋อคนที่โอนให้ผม10,000สมัยก่อนเหรอเทอร์มิเนตเหรอเทอร์มิเนตไม่อยู่แล้วครับผม ไม่รู้ไปไหนละ เชี่ยมันดูดกูพัง
น่าจะไม่ชอบหน้าจานเจไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่เขาไปทำธุรกิจอะไรของเขาเนี่ยแหละ
คือมิเนีย
อ๋อ <laughs> กูนึก
อ๋อผมจำได้แล้วที่ เขาอยู่กับ
กูนึกว่าไม่ชอบหน้าจานเจไปแล้ว
ไวเปอร์โปรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่จานฝากเขา
เห็นเขาบอกว่าเขาไปทำธุรกิจเพชรอะไรที่บ้านเขาเนี่ยแหละ
จานฝากเอาเงินให้เขาไปลงทุนเป็นไงบ้างครับกำไรไหม
รวยรวย เฮ้ย ผมปั่นตรงนี้ไม่ได้วะพี่ ทำไมหัวใจมันไม่เต้นวะเกมมันบั๊กปะเนี่ย
มันก็ตายดิหัวใจไม่เต้นอ่ะ
คิวเล่อยู่ใกล้ๆกูเลยแต่หัวใจกูไม่แดนมันเป็นเพราะอะไรวะ
หัวใจไม่แดน
หัวใจมันไม่แดนอะ เหมือนผมอะมีหัวใจแต่ไม่อยากรักอะแย่ด้า ยังไม่พร้อมที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อม
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ไอเจปั่นไฟมาปะเนี่ย
อ้าวมึงก็ดูไอคอนดิเกมเขาพัฒนามาเพื่อให้เห็นนะ หัวใจมันเซิร์งแทน ก็หัวใจพี่ไปอยู่ที่คนอื่น คนไหนอะ มีหลายคนอันนี้เอ้ย
จานมันทิ้งแล้วแมงมุมมันนะเป็นแมงมุมนะ3ตัวนะ
เอาแล้ว แมงมุมเอ้ยสามโอ้โหเบน
เอ้ย
ตึงๆนะกูบอกเลย
ภาพลื่นปื๊ดเลยอะพี่แต่ภาพมันแบบว่ามันไม่ชัดแบบที่ผมเล่นแบบครั้งที่
ไล่ใครอ่ะ มาไล่มึง
เฮ้ยเชี่ย
แล้วมัน
ไอเจทำอะไรอ่ะเรียบร้อยเจตายแล้ว
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยกูครับวิ่งกูเข้าทัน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 
ไอเจคานมาเจคานออกมาคานมาคานมาคานมา
ไอเบนซ์อยู่ฝั่งนู้นไอเบนซ์ฝั่งนู้นไว้เออสวย
กูเข้าทันกูเข้าทัน
สวยสวยสวย
สวยเบนสวยสวยสวยเบนสวยเบน
ซ้ำให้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 โดดมาโดดมาซ้ำให้
เอามัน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 
ซ้ำแล้ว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 
เอามัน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  พี่มันจับแทงปะวะ
ไม่ใช่มั้งมันตีไปแล้วอ่ะไม่ใช่หรอก
ไม่จังหวะนั้นกูจะข้ามหน้าต่างไง กูฉีกโซนเหมือนโยนเกมฉีกเกมเหมือนโยนโซน
เฮ้ยมันกลับมาบ้านฟ้าว่ะมาบ้านฟ้าเลยไปยัง
ยัง
ยังพี่ยังเล่นได้ยาวๆ
เฮ้ยมันเจอจานมันเจอจาน
กูจ่ายเลย ไหลไปเรื่อยตามสไตล์วัยรุ่น taste ดี e sport girl ทิ้ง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 
เจอผมบ้านใหญ่
ไอ้นี่รู้มือเหรอ
ไม่เอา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 ผมไม่ขวาล่าง
สไตล์วัยรุ่นรู้มือเหรอ ขอบคุณจอมมี่ครับ20 บาท
เดินไปบ้านฟ้าเดินไปซ้ายล่าง หมด
สวยกูรอด
รอก่อนครับ
มันอยู่ซ้ายล่างเฝ้าเครื่องซ้ายล่างโคตรเยอะเลย
หรือถ้าไม่ไหวก็นอนก่อนได้ถ้าไม่ไหวก็นอนก่อนได้
มีระเบิดปะทุมีระเบิดปะทุ
กูปั่นบนกลาง
เครื่องซ้ายล่างโคตรเยอะ
ซ้ายล่างมีหมายเปล่าวะ
กูลากมาแล้วบนกลาง ไม่มี
มันก็รู้มือ killer มันก็รู้มือ
เจอ ไอ้กลับมาไอ้เหี้ยอยู่กูบ้านฟ้า
กูก็ไปซ้ำนะเฮ้ยไม่ต้องแล้วนี่ไอเจปั่นอะครับปั่นคนเดียวปั่นสองคนอะ
ปั่นสองปั่นสองสยองฝัน
อ้าวเหี้ยเขาต้องไปซ้ำคนอื่นว่ะ
เล่นด้วยผมเล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรก็เดี๋ยวลอยปลาเผาออกเนี่ย ใครก็ไม่รู้ตามไอ้เบนซ์มา
ใครตายคนแรกออกนะเสียม้า
มันห่วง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 
มันไม่ไล่นะมันไม่ไล่
กูตั้งเครื่องใหม่กู
มันห่วงมันห่วงจัด
จานอยู่ไหน
ปั่นขวากูปั่นอยู่ขวากลางตรงต้นไม้ของพ่อ
ของพ่อด้วย
ด้วยพ่อปลูกเอาไว้ตอนนี้ใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยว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 
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
อะไร
เฮีย
แค่ต้นไม้
เฮ้ยอยู่กู
ที่พ่อกูปลูกเอาไว้ต้นยูคา
อยู่ให้หน่อยอยู่ให้หน่อยอยู่ให้หน่อยอยู่ให้ก่อนอยู่ให้ก่อน
อ๋อ มึงไม่รู้จักกับต้นยูคาลิปตัสอ่ะ
ผม มีแลกเลือดผมมีแลกเลือด
ซ้ายบนซ้ายบนอยู่กูซ้ายบน
โอ้ยปลาเผาแม่งอู้ อันนี้ต้นสักนะเนี่ย
ประตูขวาบน
ใครกลัวตายก็ไปเลย
ไอ้เบสอยู่ไหน
กำลังวิ่งไปเครื่องเสร็จ
เปิดบนกลางเปิดบนกลางเปิดบนกลาง
เฮ้ยเฮียมันมา จานเปิดบนกลางหน่อยจานเปิดบนกลางหน่อย
กำลังเปิดบนกลาง บนกลางเยื้องๆมาขวาบนนิดนึง
อุ้ยเฮีย
เกมหย่อยยิ่งเวลเยอะยิ่งเจอโปร
ไอ้เบสมึงต้องรีบมึงต้องวิ่งบนกลางนะเว้ยถ้ามึงส่องมาแล้วอะ
ผู้พัฒนามันไม่ใส่ใจเกม
ไม่ส่องกูวิ่งเลย
ถ้ารอบหน้าผมไปเล่นแล้วผมเจอโปรที่ผมลบจริงอะนะ
มีตู้ป่าวะใกล้ๆอ่ะวนไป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 วนมาวนมาวนวิ่งตามมาวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา เปิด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 ยัง
เปิดแล้ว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 เจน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 
เปิด เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
กูรอด เจ ไอ้เจ
ไอเบนมาออกกล้องมาออกกล้องมาออกกล้องก่อนมาออกกล้อง ออกกล้องคนเราก็ต้องออกกล้องนิดนึง
บอด
พี่เอกไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้เจ
พี่เอกแพ้ทางไมเคิลว่ะน้องๆ
ไม่ไหวเหรอ
นี่ไง
มา
นี่ไงไอ้เหี้ยกู
แล้วทำไมกูรอดวะมันอยู่ติดตัวกูเลยตะกี้
รู้สึกโชคดีมากเลยที่กูกระโดดเข้าบ้านฟ้าทันตอนจังหวะนั้นอ่ะ เหี้ยกูโชคดีว่ะกูกลายเป็นโชคดีเฉยเลย พี่เอกกูเน็ตตัดไปเลยว่ะ
ใครจะไปรู้ว่ามันจับแทงวะ
ว่าแม่งก็จะจับแทงผมเหมือนกันแหละ
โอ้โห
แล้วมัน
ตอนนั้นอะ
แล้วมันง้างตีทำไมตอนมันขั้นสามกูงง
ไม่จังหวะนั้นกูจะเข้านี่ไง
ไม่คนอื่นด้วยแบบคนอื่นมันก็ง้างตีใช่มันง้างตีก
เอาคนอื่น มันก็เก็บไว้เซอร์ไพรส์มันเก็บไว้เซอร์ไพรส์
ูงง
มันเก็บไว้เซอร์ไพรส์ motherfucker อะ
มันมี มันมีบาร์บีคิวด้วยมึงดูดิมันจับแทงบาร์บีคิว
ไอ้เหี้ย มันมีพวกล้มเครื่องระเบิดมีอะไรกูก็ไม่คิดว่ามันจะมึงจะจับแทงไง
มันก็
ไอ้สัตว์
เม็ดมันก็เป็น perk ของมัน ไอ add-on ของมัน
โอ้โห ร้ายนักนะมึงอ่ะร้ายนักนะ
พี่เอกคือโดนเสียบไง บีบคอแขนเดียวอ่ะ